สวัสดีชายหนุ่มและหญิงสาวทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กับอาการเอาชีวิตรอดในพื้นที่โล่งกว้างงั้นวันนี้ผมจะเล่นแค่ยี่สิบสี่นาทีนะครับไอการเอาชีวิตรอดเนี่ย ถ้าเกิดเล่นนานกว่านั้นคือคงจะตาย บอกเลยแบบตายแน่ๆงั้นเอาของมาหมดในกล่องนี้ก่อน ถือว่าเป็นสิ่งที่เริ่มต้นได้ดีกับการมีต้นไม้อยู่สี่ต้น งั้น ดูเวลาสร้างบ้าน ขอสร้างบ้านดีกว่า แล้วก็ขุดดินไปเลย อ่ะ เหลือแค่วางประตูโอ้ยแล้วต้นไม้เกิดแล้วเหรอวะเนี่ย ในตัวเรามีขวานป่ะวะ มันต้องมีดิ เออ นี่แหละ ขวานใกล้พัง เอาไปตัดเล็กๆน้อยๆก่อน จะได้เอามาคราฟขวานใหม่ ใช่แล้วมืดแล้วไง และไอ้ เทียนี่มาทำไม ออกไป เฮ้ย แม่มดว่ะ เดี๋ยวกูอยากได้ skeleton มากกว่า นั้น ขอฆ่า ฆ่า ฆ่า โอ้ย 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 เอาแล้วมันตีกันแล้ว วิ่งดิ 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 รออะไรอ่ะ เช็คจะตายแล้ว มก มกในบ้าน นี่แหละ รอดแล้ว เฟี้ยวหรอ เฟี้ยวหรอ เอ้ย ไอ้เทียแล้วระเบิดหลุมอย่างใหญ่เลยทีนี้ และไอ้นี่อะไรมึงเราโอ้ยชิ้นดาบพัง ดาบพัง มือต่อยแม่ง ต่อยแม่งนี่แหละ ต่อยแม่ง เออ เออ ตาย แม่งเอ้ย ก็เป็นหลุมยำฉาเลยเชี่ย ดีที่ของไม่หายนะ แล้ว มองที่อะไร เฮ้ย นี่ ยึกยัก ยึกยัก นี่ สเต็ป สเต็ป ดูสเต็ปก่อน นี่ เอาดิ ระเบิดไม่ได้ดิ โอ้โห ชิล easy จัด ไม่ skeleton ก็ไม่ได้กระดูกเลยวะ โอ๊ย แล้วกูจะเปิดประตูทำไมวะเนี่ย แล้วกูจะเอาของไงวะเนี่ย เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 โดนกู มึงโดนกู นี่กูได้ยิบดาแล้ว มาดิ ไอ้ยูตีไม่โดนมันตัวมันเล็กเกิน มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย จะตาย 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 เออ เชี่ย เลือดเหลือครึ่งหัวใจ ใส่หมวกเลย เฮ้ย ผมว่าผมจะคราฟเตียงดีกว่าวะ เรามีขนแกะพอดีเลยเนี่ย อ้าว ไม่มีไม้นี่หว่า อ่า เอาไม้ มานี่ เราเข้ามาไปเลยกันนะ เพราะ skeleton ก็ไม่ได้กระดูกละ เอาเตียงวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค อ่ะ อืม ฝนตกแล้ว กับเช้าอันสดใส เอ้ย มี skeleton เลยว่ะ ไอ้เจ๊ดอกกระดูกให้กูไปเนี่ย ไม่ drop อะไรไอ้ drop แต่ธนูให้กู ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่ง กูเลือดเย็นเว้ย กูเลือดเย็น นี่ไง มาดิ ไอ้พวกแมงมุมนี่ไม่รู้นะว่าฆ่าไปแล้วจะได้อะไรมันก็ไม่มีประโยชน์เลย ได้แต่ใยกับตุ๊กตาไปเนี่ยไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย แล้วกูอะไรไงต่อชีวิตกูเนี่ยเนี่ย ขอซ่อมหลุมยำฉาแล้วกันนะแม่งระเบิดทิ้งไว้ โคตรเชี่ย โหแล้วหลุมเบลเลอร์เลย กูว่านะถึงเวลาละ ถึงเวลาในสิ่งที่เราต้องทำ เหลือเวลาไม่มากละจะครบยี่สิบสี่นาทีละ งั้นก็ ออกสำรวจเลย จุดเป้าหมายที่เราต้องหาคือหมู่บ้านจะเจอเปล่าวะเนี่ย แม่งวิ่งมาโคตรนานไม่เจอเลยว่ะเจอแม้แต่พวกไก่พวกอะไรวะเนี่ย จมมังกรดีไหมเออจมมังกรดีกว่าวะ ไม่ได้ละ ขออนุญาตเลย เสกมังกรขึ้นมา ทับ กิฟ แอดเอ Ender Dragon พิมพ์ไงวะ N D E R อ่าถูกป่ะเออนี่แหละ แล้วก็ดราก้อน ซับสปอน ทับ เอกนี่ ใส่เลย แล้วมันจะบินไปไหนวะ ไปรอกูด้วย เฮ้ยไม่ไม่เอาดีกว่า บินไปนี่แหละเร็วกว่าเยอะ มันจะบินไปไหนวะเนี่ย รอกูก่อน ไปไหน ไม่กูป่าใต้ดีๆ โอ้โหเอาแล้วเว้ยไปลากคืนเลยเว้ยหรือว่ามันจะไปบ้านจุดเกิดแล้ววะ เออไม่แน่ไม่แน่ อาจจะไปจุดเกิดแล้วก็ได้ เฮ้ยมึงจะไถ่บือทำไมเล่าตีแม่งตีแม่งเลยตีแม่งเลย เฮ้ยบ้านกูหยุดหยุดเชี่ย ไอ้เชี่ยบ้านกู เดี๋ยวมึงเจอกูนึง ทับดิทับทับ game mode ดิทับทับเออ Game mode หนึ่งหนึ่งหนึ่งเชี่ยแล้ว game mode ศูนย์ game mode ศูนย์โอเค มามึงเจอกู ไอ้เชี่ยนี่พังบ้านกูนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ตายแล้วมึงตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายดิตาย อือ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  เอาแล้วไปแล้ววะ ไอ้สลามมันเขาน่ารำคาญเลยอ่ะมึงมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บของก่อน ไอ้เชี่ยแม่งพังบ้านกูหูหูย ก็โอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ แม่งจิกหัวกูไอ้เลว เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเรา มึงจะมาอะไรแล้วโอ้โห เริ่มนึงเราก่อน ไอ้ต้องครับก่อนครับอ่ะ เราไม่มีดาบแล้วดาบจะพังแล้วน่ะ แม่งเอ้ยจิกกูแล้ว ครับต่อครับอ่ะ แล้วก็ ครับดาบ เอามาเยอะๆเลยเอามาเยอะๆเลย โอ้ยสลาม เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว โดนกูโดนกูปาดคอโดนกูปาดคอโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยว่ากูกลายเป็นซูบูรุแน่เลยเนี่ย ตายไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ย ไอ้ดาบอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เจอดาบเอามือเตะแม่งไอ้ตีแม่งเลย เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยกูกลายเป็นซูบารุไปแล้ว แล้วกูยอมที่ไหนอะคือกูเกิดมาแก้แค้นได้ไงนี่ไงนี่ไงต่อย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  ต่อย ต่อยแม่งเลยต่อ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 ยเออต่อยหัวต่อยหัวต่อยหัว ตายตายมันต้องตายแล้ว กูนี่ผู้ปราบมังกร นี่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 ไอ้ เก็บดาบเก็บดาบเก็บดาบ ใส่หมวกเพื่อเป็นสิริมงคล ช่วยกันบอกไม่ช่วยเลย ดาบโอเค ผมค้ามาเยอะนี่หว่าไม่ขายนะดาบหนึ่งอ่ะอยู่นี่ อืม นี่แหละสามดาบพอละกูเป็นโซโร่เชี่ย มึงเจอกูกูนี่โซโร่นะเว้ย ไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ เออหายไปไหนแล้ว อ๋อข้างบนไอ้เชี่ยแม่งปล่อยคลื่นมังกรไปด้วย ลงมาดิ ลงมาดิวะ ไม่นะมาเอ้า ลงมาแล้วอ่ะเอ๊ะแล้วหลอกเหรอ ลงมาสักทีเถอะกูรอนานแล้ว เร็ว ลงมาดิ มาลงมาแล้วลงมาแล้ว เทียนี่โดนกูปาดคอ นี่ไม่ไม่ไม่เออโดตีโดตี ดาบพังว่ะไม่เป็นไรกูมีสามดาบเว้ยกูโซโลนะเว้ย ไม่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  ไม่ไม่ไม่เฮียไม่ไม่ตายว่ะ ดึง ใจเย็นเด้อ ปักทอดก่อน อาจจะเป็นสิริมงคล แดกเนื้อไก่โชว์ด้วยมา มึงลงมา ครั้งนี้แหละวันตายของมึงแล้ว โดนกู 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 นี่อ่ะ ฟันคอ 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 เชฟตายแล้ว เออ ยอด ตายแล้วเว้ย ไหนดูซิว่าได้ไปเท่าไหร่ โย หกแปดเลยว่ะ เอาเรื่อง แล้วก็ถึงเวลาแล้วจบมังกรได้แล้วก็ต้อง เฮ้ย ต้นไม้เกิด